สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ เมื่อสักครู่ไลฟ์ไปแล้วรอบนึงแล้ว ลืมใส่ไมค์อะค่ะ แล้วก็มีคนบอกว่าเสียงมันไม่ค่อยเคลียร์เลยขอมาไลฟ์ใหม่อีกครั้งนะคะ มีใส่หัวข้อไว้แคปชั่นไว้3หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกก็คือเรื่องของ การใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้มีเงินทุนสำรองมากนักหรือไม่มีเลยนะคะ แล้วก็หัวข้อที่2ก็คือเรื่องของเมตตาธรรมค้ำจุนโลก แล้วก็หัวข้อที่3ก็คือตั้งใจจะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ3แคปชั่นเนี้ยแคปชั่นแรกเลยคือเรื่องของการใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น คืออย่างเสื้อตัวนี้ค่ะที่ลีใส่อยู่เนี่ยเป็นเสื้อที่ลีใส่ เมื่อวันที่ 13 เมษายนของปี 2562 เมื่อปีที่แล้วเป็นวันที่ ลีและพี่น้องรวมญาติกัน ส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คือพ่อแม่แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ของเรา แต่ปีนี้นะอย่างที่บอกว่าเราจะต้องเว้นระยะห่างนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยท่านบางท่านโดยเฉพาะพ่อแม่ลีเนี่ยมีโรคประจำตัว ดังนั้นเนี่ยเราพยายามไม่นำเชื้อโรคไปให้ท่านนะคะอย่างลีถ้าหากว่าลีจะเข้าใกล้พ่อแม่เนี่ยลีจะใส่ผ้าแมสด้วยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่บอกว่าเนี่ยอย่าง เราใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น รัดเข็มขัดในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจที่ เราไม่ได้มีเงินสำรองมากนักสำหรับบางคน หรือแม้แต่บางคนที่หาเช้ากินค่ำอะค่ะ คือไม่มีเงินสำรองเลย ดังนั้นเนี่ยอะไรประหยัดได้ก็ประหยัด อย่างลีเนี่ยเสื้อผ้าที่มันยังสภาพดีอยู่ แล้วลีก็เอากลับมาใช้ใหม่นะคะ แล้วก็ ลีจะมีเสื้อผ้า กระโปรงหรือกางเกงเนี่ยที่ยังสภาพดีอยู่ แล้วลีคิดว่าลีไม่ได้ใส่แล้ว ลีก็จะแยกใส่กล่องไว้เพื่อสำหรับส่งไปบริจาคไปยังศูนย์ที่เขาต้องการเสื้อผ้ามือสองต่างๆค่ะ ข้อที่2ก็คือเรื่องของที่บอกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก เมตตาธรรมเนี่ยคือสิ่งนี้ลีชวนว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลเป็นวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลมากๆ เราหลายๆคนจะสรงน้ำพระกันในวันนี้ลีก็เลยชวนว่าให้เราทำจิตทำใจให้ร่มเย็นแล้วก็ส่งพลังงานการแผ่เมตตาจิตไปให้กับสรรพสัตว์ทั้งปวงนะคะ รวมไปถึงตัวไวรัสโคโรนาด้วยเพราะเขาก็คืออยู่ในหนึ่งในสัตว์ทั้งปวงนะคะสัตว์ทั้งปวงเนี่ยก็คือทั้งมนุษย์ด้วยกันอมนุษย์ที่เรามองไม่เห็นหรือสัตว์ทั้งหลาย หมูหมากาไก่นกหนูต่างๆนะคะแล้วก็เชื้อโรคต่างๆเขาก็คือเป็นสัตว์เหมือนกันนะคะลีเชื่อว่าส่วนตัวลีนะส่วนตัวลีที่จากประสบการณ์ของตัวลีเองอ่ะลีจะ ค่อนข้างที่จะชอบ แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์แล้วเราก็ อย่างตัวอย่างเช่น สมมติลีมันจะมียุงเข้ามาในห้องนอนของลีเนี่ย ซึ่งลีเป็นคนที่แพ้ยุงมากๆเลยถ้าโดนยุงกัดเนี่ยจะบวมแล้วก็ บวมและคันแบบคันไม่ได้คันเหมือนคนทั่วไปอะค่ะคันแบบคันลึกแบบทรมานมากถ้าจะหายเนี่ยคือต้องใช้สเตียรอยด์ทาในจุดที่บวมแดงเนี่ยหลายวันเลยกว่าจะหายแต่บางครั้งเนี่ยเวลาที่โอเคมียุงเข้ามาในห้องนอนเนี่ยส่วนตัวลีเองอะลีจะไม่กล้าที่จะใช้ยาฆ่ายุงยาฉีดยุงนะคะลีก็จะใช้วิธีแผ่เมตตาเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ส่งพลังจิตว่าโอเคขอให้เธอจงเป็นสุขนะขอให้อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจและขอให้เราต่างคนต่างอยู่อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยแล้ววันดีคืนดีเขาก็หายไปอะค่ะก็อาจจะด้วยอายุขัย7วันแล้วเขาตายหรือไม่ก็เขาบินออกไปจากนอกห้องอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะหรือแม้แต่ตอนที่ช่วงที่ลีป่วยอะตอนที่ลีรักษาโรคมะเร็งอะเรื่องของการแผ่เมตตาค่ะลีก็ใช้นะคะแต่ว่า เรื่องนี้ขอเอามาพูดใน part ในส่วนที่ เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่ช่วยให้ลีรักษาโรคมะเร็งหายด้วยนะคะแต่ขอแยกเป็น part ที่ขอในโอกาสหน้ามาพูดในเรื่องนี้ค่ะ อีกแล้วสิ่งที่ส่วนตัวลีเชื่อมั่นมากๆเลยว่าพลังของความเมตตาเนี่ยถ้าเรารวมจิตรวมใจกันอะค่ะมันจะมีพลังมหาศาลที่ให้สัตว์ทั้งปวงแล้วก็ให้โลกใบนี้ร่มเย็นนะคะ เรื่องของการแผ่เมตตามันคือพลังงานมันคือพลังที่เกิดจาก จิตใจของเราส่งพลังงานดีๆที่เป็นฝ่ายกุศลออกไป ในฝั่งของวิทยาศาสตร์อะ ลีไม่มั่นใจว่ามีใครได้พิสูจน์เรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วหรือยังนะคะแต่หลายอย่างเลยที่เป็นพลังงานที่ไม่สามารถจับต้องด้วยมือได้ไม่เห็นด้วยตาได้แต่มันมีอยู่จริงตัวอย่างเช่นแรงโน้มถ่วงอย่างเงี้ย ที่นักวิทยาศาสตร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเป็นผู้ค้นพบว่ากฎแรงโน้มถ่วงเนี่ยก็คือ ถามว่า มันเห็นด้วยตาเปล่าไหมมันไม่เราไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหมคะแต่มันมีอยู่จริงตัวอย่างเช่นหากเราถือของอยู่แล้วเราทำของหล่นจากมือไปเนี่ย ของมันไม่ได้ลอยขึ้นบนอากาศแต่ของมันจะตกลงข้างล่างหรือเราดื่มน้ำอยู่เราทำน้ำหกน้ำมันไม่ได้ย้อนขึ้นไปข้างบนแต่น้ำมันจะตกลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะแล้วถามว่าไอ้กฎแรงโน้มถ่วงตรงเนี้ยเราเห็นด้วยตาเปล่าไหมไม่ เราจับต้องได้ไหมไม่ แต่มันมีอยู่จริง ดังนั้นเนี่ยพลังแห่งความเมตตาค้ำจุนโลกอ่ะลีเชื่อเหลือเกินว่า มันมีอยู่จริงแล้วลีก็ทำอยู่สม่ำเสมอ แล้วลีก็ใช้กับ ทุกอย่างที่ลีประสบนะคะไม่ว่าจะเป็น ในภาวะที่ คือในชีวิตประจำวันด้วยหรือตอนที่ลีมีเหตุเพศภัยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะลีก็แผ่เมตตาให้กับสัตว์ทั้งปวงเชื้อโรคต่างๆเขาก็คือถือว่าเป็นสัตว์ด้วยกันนะคะก็ขอให้อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะคะจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็คือ มาชักชวนถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลชวนพวกเรานะคะ สรงน้ำพระแล้วเราก็ ตั้งจิตอธิษฐานแต่ในสิ่งที่ดีงามรวมทั้งแผ่เมตตาขอให้สัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขนะคะเพื่อให้พวกเราเนี่ยผ่านพ้นภาวะวิกฤตนี้ไปได้อย่างดีนะคะอย่างร่มเย็นเป็นสุขใช้คำนี้แล้วกันนะคะแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งหัวข้อสุดท้ายคือตั้งใจที่จะมาขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ น่ารักมากคือส่งคำอวยพรผ่านข้อความมาทุกช่องทางที่มาอวยพรปีใหม่ให้กับลี และลีก็ต้องขอโทษอย่างมากเลยค่ะว่าลีไม่สามารถที่จะพิมพ์กลับตอบให้กับทุกท่านได้เพราะว่าอย่างที่ต้องขอโทษจริงๆนะคะอย่างที่ลีมีปัญหาเรื่องข้อนิ้วมือนะคะลีจะใช้โทรศัพท์ค่อนข้างน้อยการหยิบจับโทรศัพท์หรือการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีโน้ตบุ๊กต่างๆอะค่ะจะใช้น้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ตอบกลับโดยตรงทุกท่านแต่ถือโอกาสเนี้ยค่ะมา สวัสดีปีใหม่นะคะแล้วก็ขอ อำนาจคุณพระรัตนตรัยนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงนะคะจง คุ้มครองให้ทุกท่าน อยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ให้ผ่านเหตุการณ์ที่ยากลำบากไปได้ด้วยดีแล้วก็คิดระหว่างสิ่งใดในสิ่งที่ดีงามขอให้ทุกท่านสมหวังประสบความสำเร็จทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะในวันปีใหม่นี้นะคะสวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ